เบคอนอร่อยมากๆ แต่ก็มีความเสี่ยงที่เราต้องระวังมันเป็นอาหารที่นิยมมาก ในทุกมุมโลก แต่นักวิทยาศาสตร์กำลังเรียกร้องให้มีการติดฉลากคำเตือนเหมือนบุหรี่บนกล่องเบคอน เพราะมันเป็นอาหารที่มีความเสี่ยงต่อสุขภาพของเรา เบคอนเป็นอาหารที่นิยมมากในทุกมุมโลก มันเป็นอาหารเช้าที่นิยม และเป็นเมนูโปรดของหลายคนกลิ่นเค็มมันเมื่อถูกทอด ในกระทะร้อนๆทำให้เป็นอาหารที่น่าสนใจ และนิยมมาก แต่ล่าสุดมันกำลังถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับความเสี่ยงต่อสุขภาพของเรา องค์การอนามัยโลก WHO ได้จัดเนื้อสัตว์แปรรูปเป็นสารก่อมะเร็งกลุ่มหนึ่งมานานถึง 10 ปีแล้ว แต่นักวิทยาศาสตร์ และผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าการติดฉลากคำเตือนเหมือนบุหรี่บนกล่องเบคอน และแฮมจะช่วยให้คนเข้าใจความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นได้ดีขึ้น นักวิทยาศาสตร์ 4 ท่านที่อยู่เบื้องหลังการพิจารณาของ WHO ได้เรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการอย่างจริงจัง เพราะสารเคมีที่ใช้ในการถนอมเนื้อสัตว์คือไนไตรท์สามารถก่อตัวเป็นไนโตรซามีนได้ ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็ง จึงเป็นความเสี่ยงต่อสุขภาพของเรา เดนิส คอเพตศาสตราจารย์ด้านความปลอดภัยของอาหารกล่าวว่า คนส่วนใหญ่ไม่ทราบว่า WHO จัดเนื้อสัตว์แปรรูปที่มีไนไตรท์ไว้ ในกลุ่มสารก่อมะเร็งเดียวกับยาสูบและแร่ใยหิน ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่เราไม่ควรลืม การจัดอยู่ในกลุ่มหนึ่งหมายความว่ามีหลักฐานหนักแน่นว่าสารนั้น สามารถก่อมะเร็งได้แต่ไม่ได้หมายความว่ามีความเสี่ยงในระดับเดียวกับการสูบบุหรี่ จึงเป็นความเสี่ยงที่เราต้องระวังและเข้าใจว่ามันเป็นอย่างไร ไนไตรท์และไนเตรตถูกใช้ในการถนอมเนื้อสัตว์มานานหลายศตวรรษเพื่อช่วยยับยั้งการเติบโตของแบคทีเรีย และช่วยให้เบคอนและแฮมมีสีชมพูสวยงาม และยืดอายุการเก็บรักษาทำให้มันเป็นอาหารที่นิยม และมีชื่อเสียง แต่ปัญหาคือเมื่อถูกความร้อน หรือระหว่างการย่อยในร่างกายสารประกอบเหล่านี้ สามารถสร้างไนโตรซามีนได้ ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งการบริโภคเนื้อสัตว์แปรรูปเพียง 50 กรัมต่อวันจะเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ประมาณ 18% ศาสตราจารย์ทิมสเปกเตอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการกล่าวว่า เราควรยอมรับความจริงเกี่ยวกับเนื้อสัตว์แปรรูปมันส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราการบริโภคเบคอนแฮมและไส้กรอกเป็นประจำจะเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงที่สูงขึ้นของมะเร็งลำไส้และโรคเรื้อรังอื่นๆ เขากล่าวว่าผมไม่ได้บอกว่าคุณห้ามกินเบคอนอีกเลย แต่เราควรเลิกแกล้งทำเป็นว่ามันไม่เป็นอันตราย จึงเป็นคำแนะนำที่ดีที่เราควรยืนยันให้คนรู้ว่ามันเป็นอาหารที่มีความเสี่ยง ไนไตรท์ในผักแตกต่างจากในเนื้อสัตว์ เพราะไนเตรตในผักเกิดขึ้นตามธรรมชาติ พร้อมกับสารต้านอนุมูลอิสระอย่างวิตามินซี ซึ่งช่วยป้องกันการก่อตัวของไนโตรซามีนแต่ไนไตรท์ที่ถูกเติมลงในเนื้อสัตว์แปรรูป ไม่ได้มีสารอาหารป้องกันเหล่านี้มาด้วยแต่กลับไปทำปฏิกิริยากับโปรตีนในเนื้อเพื่อสร้างไนโตรซามีนที่เป็นอันตราย ปัจจุบันผู้ผลิตบางรายเริ่มปรับตัว โดยลดระดับการใช้ไนเตรตลงและมีผลิตภัณฑ์ปลอดไนเตรตวางจำหน่ายมากขึ้นในต่างประเทศ ซึ่งช่วยให้เนื้อมีสีชมพูโดยไม่สร้างสารประกอบที่เป็นอันตราย นอกจากนี้ยังมีปัจจัยอื่นในเนื้อสัตว์แปรรูปที่น่ากังวลเช่นธาตุเหล็กฮีมไอร์ในปริมาณสูงหรือสารก่อมะเร็งที่เกิดจากการปรุงอาหารด้วยความร้อนสูง ผู้เชี่ยวชาญย้ำว่าไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกแต่ควรมีสติในการเลือกบริโภคการบริโภคเบคอนและแฮมนานๆครั้งจะไม่ทำลายสุขภาพของเราหากในมื้ออื่นๆคุณรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ คำแนะนำคือให้มองเบคอนและแฮมเป็นอาหารที่กินนานๆครั้ง หากเป็นไปได้ให้เลือกสูตรปลอดไนเตรตและควรกินคู่กับผักเสมอเพราะเส้นใยและสารต้านอนุมูลอิสระในผักจะช่วยให้ร่างกายรับมือกับไนไตรท์ได้ดีขึ้น สาระสำคัญไม่ใช่การเลิกกินเบคอนไปตลอดชีวิตแต่คือการเพลิดเพลินกับมันอย่างชาญฉลาด และในปริมาณที่เหมาะสมการเลือกบริโภคอย่างสติและเข้าใจความเสี่ยงจะช่วยให้เราได้รับประโยชน์จากอาหารแต่ละชนิดอย่างเต็มที่